เอาหมดเลย
ได้พี่ปะ อีกกองหนึ่งพี่จกเลยนะ อ๋ออ่ะใช่ใช่คือพี่เขาอะไม่ได้เป็นหมอแล้ว แล้วก็เรื่องส่งเงินผมไม่ส่งให้ ผมท้อเออ ขอโทษทีครับคุณตำรวจขอโทษทีครับพอดีพี่เขากดไปแล้วอะครับ
ขอยึดได้ไหมถุงหนึ่ง
เออ
ขอคืนได้ไหม
เอาจับให้ได้ดีกว่าครับ
เฮ้ยเว้ยอะไรอ่ะ
อ๋อเหี้ยเอ้ยไม่น่าไปท้าตำรวจเลย เอาเป็นว่าจับให้ได้โอเคไหมชานม
โอเคครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอเคโอเค
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ลงมานะลงมา
อู้ อ้าว อุ้ยสามคัน
โอ้ย
ค่ะ ใจเย็นค่ะ
เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม
ซ่อมให้หน่อยซ่อมให้หน่อย
ต้องลงครับลง
เหยียบรถให้หน่อยเหยียบรถให้หน่อย
อืม
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
เขียนแล้วเขียนแล้ว
ไม่เหยียบให้หน่อยเปิดประตูไม่ได้ขอบคุณครับ ขอ10 วิขอ10 วิเคไหม
ได้5 วิอ่ะ
อืม ได้ได้อีกสองคันไม่ทันละ ไปไปไป หืม พี่ว่าต้องออกว่ะ
ขออนุญาต double clutch หนีมึงเลยละกันไอ้สัตว์ เฮิบเฮิบเชิบ
ขึ้น
แค่นั้นแหละไอ้กระจอกไอ้เหี้ยไม่ได้เก่งหรอก
เอ้ยมันทัน
โอ้ยมันมามันมา
มันมาหลี
เหี้ยแม่งมา
อย่าเพิ่งบัฟค่ะ
มันมาว่ะ
มาอย่างกับผีอะดูดิ อุ้ยเขาลงเขาลงเขาลง หนีไปหนีไป อื้อหือติด
ไว้ไปนู่นสิจ๊ะเจอกันเจอกัน
เอาขึ้นไปไปหลุดหลุดหลุด ไป
ไปละจู้ไม่อยู่ละจ้าเชี่ย
เอ้ยมันลงหลู หลีหลีมันลงมันลงมัน ไปเลยนะต้องแบบห้ามแบบ
วุบ
หลีเขาตามอยู่นะ
โอเคพี่
มาว่ะมาว่ะทันด้วยว่ะ
เฮ้ยไม่ถึง
อื้อหือ เขาจะไม่มีวันถอดใจเหรอไงเนี่ย
มันเอาจริงดิพี่ผมบอกมันก็จับให้ได้ดิครับ
อุ้ยกำหมัดแล้วหนึ่ง <laughs> ตำรวจกำหมัดแล้วหนึ่ง อุ้ยอุ้ย เหลี่ยมเหลี่ยมนี่เป็นเลย ไปหลีไปหลีไป หลุดหลุดหลุดไหมหลุดไหม หลีมันตามต้องหาที่เลี้ยว
มันบ้ามันบ้าคนดูมันบ้าผมว่า
หลุดหลุด
ขับเงี้ยโคตรมันเลยตอนเนี้ยไอสัตว์กูอย่างมันอ่ะกูพูดแค่นั้นแหละ
เก็บของ
ผมบอกเลยไอ้เหี้ยแมทเนี้ยเล่นไงชานมโคตรมันไอ้เหี้ย ที่ผมเงียบไม่ใช่อะไรพี่ผมเม้มอยู่ปากแบบเม้มปากแบบ
พี่จะบอกว่าพี่ก็เม้มเจ็บปากไปหมดแล้วเนี่ย เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวผมอ่านแชทได้แป๊บนึงผมมันอยู่
ขับตามยังก็แบบอื้อหือ
เหี้ยเหมือนผมไปฆ่าคนตายแล้วแม่งจะจับผมอ่ะไอ้เหี้ย
จริงจริงจริงคือแบบอื้อหือ
แป๊บนึงนะผมขอเอาเก็บของก่อนเดี๋ยวผมอ่านแชทสักครู่แป๊บนึง ผมไม่ได้อ่านถึงไหนนะเมื่อกี้แป๊บนึงนะ